สำหรับ macro ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยในการรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ชีตนะคะ ที่อยู่แยกกันแบบนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่มีลักษณะโครงสร้างเนี่ยเหมือนกันนะคะ แต่อยู่แยกตามชีตเพราะว่าเป็นข้อมูลคนละชนิดหรือว่าคนละเดือนกันนะคะ เราจะเก็บข้อมูลแยกเป็นแบบนี้ แต่เวลาที่เราต้องการที่จะนำไปใช้เนี่ย เราต้องเอาข้อมูลแต่ละชีตเนี่ยมารวมกันก่อนเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้งานนะคะ การทำงานของ macro ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเขารวมข้อมูลจากทุกๆชีตเนี่ยให้มาอยู่ในตารางเดียวกันแบบอัตโนมัตินะคะเดี๋ยวแพล run macro ตัวนี้ให้ดูนะคะ จะ run จากปุ่มนี้โดยตรงก็ได้แพล assign ไว้แล้ว หรือว่ากด run จากตัว macro โดยตรงได้เลยนะคะ macro ตัวนี้มีชื่อว่า combine sheet นะคะ ก็กด run 1ครั้งนะคะ เขาจะมี pop up โชว์หน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ให้เรากรอกชื่อ worksheet ที่เราใช้รวมนะคะ เขาจะ create ขึ้นมาใหม่ ตัวนี้แพรตั้งเป็นค่าตั้งต้นว่า combine sheet นะคะ ถ้าเกิดไม่ตั้งใหม่ก็ใช้ชื่อนี้ได้เลย แล้วก็กดโอเคนะคะ เขาก็จะทำงานจนเสร็จนะคะ พอเสร็จแล้วเขาก็จะมีคำว่า combine sheet is done นะคะ ก็คือทำชีตรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดโอเคเราก็จะได้ชีตนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นการรวบรวมข้อมูลของแต่ละชีตแต่ละเดือนเอาไว้ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีแถมท้ายว่าข้อมูลตัวนี้นะคะนำมาจากชีตอะไรถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการก็สามารถ delete ทั้งคอลัมน์ไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าข้อมูลจริงๆเนี่ยจะอยู่แค่ตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจ macro ตัวนี้ไปใช้งาน ตอนนี้แพรได้รวบรวมชุด Code macro สำเร็จรูปที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องทนกับงานที่กินเวลากินแรงอีกต่อไป ชุด Code macro ทั้ง 30 ชุดนี้นะคะ ได้ผ่านการคัดเลือกมาแล้วว่าคนที่ใช้งาน Excel เป็นประจำเนี่ยจะต้องประสบปัญหานี้กันทั้งนั้นสำหรับผู้ที่ไม่เคยเขียน vba หรือ macro มาก่อนนะคะ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ทันทีเลย เพราะว่าจะมีกลุ่มเรียนสำหรับสอนการใช้งาน macro แต่ละตัวนะคะ อันนี้ภายในกลุ่มเรียนนะก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดเอกสารที่จำเป็นต้องใช้นะคะ ตัว macro แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอแยกนะคะ สามารถเลือกศึกษาได้ และก็นำเอาไปประยุกต์ใช้งานได้ทันทีเลย และพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 50 บาทนะคะ จาก 590 บาท ก็จะเหลือเพียง 540 บาทนะคะ ก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยตอนสมัครนะคะว่าขอโปร macro นะคะจาก YouTube เพื่อนๆก็จะได้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ แล้วเจอกันในกลุ่มเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ